สวัสดีครับ จัดให้วันนี้ผมมาแบบแพ็คคู่เลยนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหารถไฟฟ้าอยู่นะครับผมเอาไว้พิจารณาได้เลย วันนี้เราอยู่กับเจ้า MG4 ทั้ง 2 คันนะครับผมและที่สำคัญนะ MG4 เป็น Lifetime แบตเตอรี่นะครับหรือว่ารับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งานนั่นเองนะครับเริ่มมาคันขวามือของเรานะครับผมเป็นสีฟ้านะครับสุดสวยเลยคันนี้นะครับผมเป็น MG4 ตัว X นะครับหรือว่าตัวท็อปสุดนะครับตัวนี้เป็นปี 2023 นะครับจะเป็นตัวนำเข้านะครับผมตัวผลิตต่างประเทศนั่นเองนะครับผมรถสวยมากเนียบมากนะครับล้อนะครับอลอยขอบ 17 นะครับยางปี 23 เป็นยางที่ติดมากับรถแต่ว่าดอกสวยแน่นวิ่งไม่มีหอนไม่มีดัง เดิมทุกจุดนะครับตัวนี้ได้สีฟ้าจากโรงงานนะครับเขาจะเป็นฟ้าหลังคาดำนะครับผมคันนี้และที่สำคัญตัวนี้เขาใส่ฝาท้ายไฟฟ้ามาแล้วด้วยนะครับตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นออปชันเสริมนะปกติ MG4 จะไม่มีฝาท้ายไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ สวยมากลูกค้าท่านใดหาอยู่นะตัวนี้เรามีปลั๊กชาร์จนะครับที่เสียบไฟบ้านให้เรียบร้อยเบาะคนขับนะครับปรับไฟฟ้าตัว X นะครับเอกลักษณ์ของเขาจะเป็นหนังสีครีมนะครับตัดแถบสีส้มแล้วก็ตรงขอบนะครับจะเป็นหนังสีเทาตรงกลางจะเป็นผ้านะครับหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ Android จากโรงงานอยู่แล้วนะครับผมระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ออโต้แบบไฟฟ้านะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ 50,000 กับหลักร้อยกิโลเท่านั้นนะครับผมขออนุญาตเปิดฝาโปรงให้ดูด้วยนะครับ ท่านใดที่หาอยู่นะ น่าสนใจมากๆลูกค้า นี่ ซอกเดิมตะเข็บเดิมนะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับที่สำคัญคันนี้ผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนแบตของศูนย์ให้เลยเป็นแบตเตอรี่ตัว 12 โวลต์นะครับเพราะว่าเขาถึงอายุพอดีคันนี้รับไป 449,000 บาทนะครับผมดาวเริ่มต้น 148,000 บาทนะครับค่างวดเพียง 4,000 กว่าบาทเท่านั้นจัดสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดปิดดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะครับค่าจัดไฟแนนซ์ทางร้านแถมฟรีประกันภัยชั้น 1 ให้เลยหรือว่าจะเลือกรับเป็น wall charge ติดตั้งที่บ้านแทนก็ได้นะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเราคันนี้ผลิตในไทยนะครับผมคันนี้ก็เป็น MG4 นะครับตัวนี้จะเป็น Standard Range X นะครับผมตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับออปชั่นเต็มเหมือนกันนะครับ ปีรถจะเป็นปี 2024 จด 2025 เลยนะครับตัวนี้ผลิตในไทยแล้ว ออปชั่นครบๆนะครับผม ตัวนี้ไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะเพราะว่าคันสีฟ้าเขาจะติดโช้คฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมานี่นะครับมีปลั๊กชาร์จให้เรียบร้อยครบทุกคันนะครับผม ซอกเดิมตะเข็บเดิมนะครับหัวน็อตไม่มีขยับ สวยเดิมทุกจุด คันนี้ไมล์น้อยมาก คันนี้ไมล์วิ่งเพียง 15,000 กว่ากิโลเท่านั้น เบาะเขาจะคุมโทนเดียวกันเลยนะครับผมเบาะคนขับปรับไฟฟ้า หน้าจอของตัวที่ผลิตในไทยนะครับหน้าจอจะใหญ่กว่าตัวผลิตนอกนิดนึง เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องนะครับเนี้ยบเหมือนกัน อยู่ที่ลูกค้าชอบว่าชอบแบบไหนนะครับผมนี่ ห้องเครื่องนะครับเนียบๆซอกเดิมตะเข็บเดิมนะครับหัวน็อตไม่มีขยับเอี่ยมๆแบบนี้เหมือนกันคันนี้ก็รับไปเพียง 519,000 บาทนะครับคันนี้ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 145,000 บาทนะครับผมผ่อน 6,000 กว่าบาทนะครับผมตัดสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดสำหรับแฟนเพจ iCar รับไปเลยฟรีประกันภัยชั้น 1 เหมือนกันนะครับก็ฝากไว้ทั้ง 2 คันนะครับผมแถมฟรีประกันภัยชั้น 1 ให้ทั้งคู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเราสามารถเลือกรับเป็น wall charge แทนก็ได้นะครับผมอยู่ที่ลูกค้าเลยจัดส่งฟรีทั่วประเทศไม่มีค่าใช้จ่ายบวกเพิ่มนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสาวกรถไฟฟ้านะครับ MG4 ตัว X นะครับผมคันขวามือของผมนะครับปี 2023 เป็นตัว X กับยอดเพียง 449,000 บาทนะครับดาวอยู่ที่ 148,000 บาทผ่อนเพียง 4,000 กว่าบาทเท่านั้นคันซ้ายมือของผมปี 2024 จด 2025 เป็นตัว Standard Range X นั่นเองนะครับผมกับยอด 519,000 บาทนะครับดาวอยู่ที่ 145,000 บาทผ่อนเริ่มต้น 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมฝากไว้นะครับชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนนะครับทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ